วันนี้ที่วัดอโศการามอำเภอเมืองสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชมงคลวชิรานันท์ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระสนั่นจินนธรรมโมเป็นพระราชมงคลวชิรานันท์สันติธรรมคณาธรยติคณิสรบวรสังฆารามคมวาสีพระราชาคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 2565 มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ 4 รูป พระราชมงคลวชิรานันท์มีนามเดิมว่านายสนั่นธรรมลิขิตเกิดวันที่ 24 มิถุนายน 2466 เป็นบุตรของนายแนบกับนางบัวธรรมลิขิตปัจจุบันอายุ 99 ปีพรรษา 77 ซึ่งในปี 2488 ขณะมีอายุได้ 22 ปีได้เข้าอุปสมบทณพัทธสีมาวัดจันทนารามจังหวัดจันทบุรีได้รับฉายาทางธรรมว่าจินนธรรมโมอันหมายถึงผู้ประพฤติตามธรรมอันดีแล้ว จากนั้นได้ไปศึกษาหลักธรรมและพระธรรมวินัยกับปูชนียาจารย์สายวิปัสสนาธุระได้แก่พระสุทธิธรรมรังสีคัมภีรเมธาจารย์ชาลีธรรมธโรพระครูสุทธิธรรมรังสีเจียจุนโทและพระราชนิโรธรังสีเทพเทศรังสีตามลำดับ ต่อมาได้รับมอบหมายให้เป็นคณะสงฆ์รุ่นที่ 1 ไปบุกเบิกวัดอโศการามจังหวัดสมุทรปราการและวัดทานเกษมจังหวัดสระบุรีเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาซึ่งตลอดการครองเพศบรรพชิตได้ธุดงค์จาริกเพื่อแสวงการบรรลุธรรมไปยังที่ต่างๆภายหลังได้จำพรรษาณวัดป่าคลองกุ้งจังหวัดจันทบุรีดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาส ปัจจุบันคณะสงฆ์ได้อาราธนาให้เป็นประธานสงฆ์ของวัดป่าคลองกุ้งโดยพระราชมงคลวชิรานันท์เป็นพระเถระผู้มีศีลาจารวัตรงดงามประกอบคุณูปการแก่การพระพุทธศาสนาทั้งการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสืบสานพระธรรมวินัยของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตบุรพาจารย์ฝ่ายธรรมยุติกนิกายในการอบรมสั่งสอนด้านวิปัสสนากรรมฐานเพื่อให้พุทธศาสนิกชนเข้าถึงหลักธรรมอย่างท่องแท้จึงเป็นที่เคารพศรัทธาอย่างมากมาย